ถ้าพูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมเนี่ย นะครับเดิมมีประเด็นเรื่อง อีกด่านหนึ่งคือ24 สิงหาคม 2565 คือเป็นวันที่พลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบ8 ปี
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สังคมให้ความสนใจทั้งประเทศประเด็นนี้
ครับ
อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือมี2ประเด็นนะครับ อันที่หนึ่งคือว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยฉบับนี้เป็นฉบับแรกที่บัญญัติว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่ง นะครับไม่ว่าจะรวมกันหรือต่อเนื่องหรือไม่นะ ต่อเนื่องหรือไม่นะแต่รวมกันแล้วเกิน8 ปีไม่ได้ ทีนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เป็นนายกมาตั้งแต่วันที่24 สิงหาคม 2557 คือยึดอำนาจเนี่ย22 พฤษภาคมใช่ไหมครับ
ปีเดียวกัน 57
ครับ 3 เดือนถัดมาก็เป็นนายก จากหัวหน้าคสช.ก็เป็นนายก ควบด้วยนะครับ รัฐธรรมนูญบอกว่านายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินกว่า8 ปีไม่ได้นะครับ ก็พลเอกประยุทธ์ก็จะครบ8 ปี นะครับทีนี้คำถามคือจะตีความยังไง ถ้าตีความให้ช่วยก็จะบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญประกาศที่หลัง เพราะรัฐธรรมนูญเพิ่งประกาศ6 เมษายน 2560 ไปนับ ก่อนนั้นได้ยังไง ทีนี้ปรากฏว่าในบทเฉพาะกาลเขาเขียนไว้นะครับ คุณโยธินท่านผู้ฟังครับบทเฉพาะกาลเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า ให้คณะรัฐมนตรี ที่บริหารราชการแผ่นดิน มาก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐธรรมนูญคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ บทบัญญัติต่างๆในหมวดคณะรัฐมนตรี ซึ่งรวมถึงมาตรานี้ด้วยก็ย่อมใช้บังคับกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคณะนี้ด้วย นะครับซึ่ง ในมาตราเดียวกันเนี่ยในบทเฉพาะกาลเขามีเขียนไว้หมดนะครับว่าคุณสมบัติข้อไหนมาตราใดไม่ใช่บังคับหรือยกเว้น กับครม.ชุดที่เป็นมาก่อนเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยครับยกเว้นอะไรบ้าง โดยที่ไม่มีการยกเว้นมาตรา158 วรรค 4ไอ้เรื่องเนี้ยวาระรวมกันเป็นแล้วเกิน8 ปีไม่ได้มันคือ158 วรรค 4ปรากฏว่าบทเฉพาะกาลมาตรานี้ไม่ได้ยกเว้น158 วรรค 4ก็แปลว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งเกินกว่า8 ปีไม่ได้ก็ต้องใช้กับพลเอกประยุทธ์ด้วย เดิมก็คิดว่าอาจจะรอดนะ เพราะคนตีความเนี่ยคนตัดสินคือศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราก็ทราบนะครับมีความยึดโยงนะครับในแง่ของ การสรรหาการให้ความเห็นชอบนะครับโดยผ่านสนช.และก็สว ซึ่งทั้งสนช.และสวก็มาจากพลเอกประยุทธ์เลือกไว้ มีความเกี่ยวโยงกันแบบนี้คนก็คิดว่าก็คงเหมือนคดีอื่นที่พลเอกประยุทธ์เคยโดนร้องต่อศาลนะคือผ่านหมด อันนี้คงจะ ผ่านเหมือนกันแต่ว่าเห็นสงสัยจะไม่ถึงอ่ะ สงสัยจะอยู่ไม่ถึง24 สิงหาคมครับ